ครับสวัสดีครับอยู่กับผม Plern Zone ครับเราอยู่กันในเกม Poke Saga กันนะครับก็มาวิเคราะห์ไอดีน้องบ้านกันนะครับเซิร์ฟ1016นะฮะก่อนจะรับชมคลิปรบกวนทุกคนฝากกดไลค์กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันครับแล้วก็สำหรับใครที่ติดตามคลิปผ่านส่วนของเพจ Poke Saga นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปท้ายคลิปและก็หน้าช่องนะครับแล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนช่องก็สามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาเลยที่หน้าช่องนะครับอีกช่องทางการกด Super Thanks คนใต้คลิปต่างๆก็สามารถกดเช่นกันก็กลับกันมาอีกครั้งหนึ่งครับของ รีวิวนะฮะวิเคราะห์ ID ทางบ้านกันต่อนะครับเซิร์ฟ1016 ก็ถือว่าใหม่นะครับเลเวล68นะครับ VIP 1นะครับพลังเท่าไหร่เอ่ย พลัง 1.2 ล้าน พลังน้อยมากนะครับพลังน้อยนะฮะ ปกติแล้วเนี่ย พลัง 1.2 ล้านเนี่ยจะต้องอยู่ที่ประมาณเลเวล62เลเวล68เนี่ยต้องประมาณ 1.8 ล้านแล้ว 1.7 ล้าน 8 จะแตะ2ล้านแล้วเพราะว่า ในมาตรฐานของผมนะสายฟรี VIP 0เลเวล70พลัง2ล้านนะครับอันนี้68น่าต้องประมาณ 1.8 ล้านตอนนี้พลังหายไปประมาณ 500,000 เดี๋ยวเรามาดูกันว่า 500,000 เนี่ยสามารถปรับแก้ได้ไหมนะครับ อันดับ Arena อยู่ top 25 ของเซิร์ฟเวอร์นะครับก็เดี๋ยวต้องหาวิธีดันขึ้นมานะครับก็เริ่มต้นนะฮะ VIP 1เนี่ยชุดแฟชั่นมองข้ามไปก่อนแล้วกันเรามาเริ่มเจาะกันที่โปเกมอนแต่ละตัวแล้วกันทีมที่เขาเล่นอยู่เนี่ยก็จะมีลิซาดอนกลาดอนแล้วก็อาโรล่าคิวคอนนะฮะถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้นะครับแต่ในทาง ทฤษฎีนะฮะผมแนะนำให้เป็นโปเกมอนไฟ3ตัวไปเลยดีกว่าโปเกมอนไฟที่อยากจะให้ ID นี้หามาเพิ่มโดยด่วนก็คือจะเป็นโฮโอนะครับแนะนำให้เอาโฮมาเล่นนะครับโฮโอกลาดอนกับลิซาดอน3ตัวนี้เป็นธาตุไฟเล่นด้วยกันได้แบบชิวๆสบายๆเลยคือต่อให้ในอนาคตคุณจะเล่นทีมไหนก็ตามแต่ว่า ID ของคุณต้องมีโฮโอครับแน่นอนโฮโอนี่คือช่วยได้เยอะมากๆนะครับเพราะนั้นไปสุ่มกาชาเอาโฮโอมาได้นะครับหรือถ้ารอกิจไม่ได้ก็ต้องหาเศษมานะครับเศษ 2,000 เอามาแลกนะครับตรงนี้เนาะ เปลี่ยนทีมนะแต่ว่าถ้าจะเล่นทีมนี้ได้ไหมเล่นได้ครับอาราล่าคิวคอนผ่านด่านได้ดีนะครับเริ่มกันที่ตัวลิซาดอนร่างเมกาก่อน ลิซาดอนร่างเมกานะครับสิ่งแรกที่คุณจะต้องทำก็คือแลกแสงนะครับคุณจะต้องไปแลกแสงเตรียมทำ master เพราะว่าตัวนี้ทำ master ฟรีนะครับไปเล่นเสาทองฟ้าจะได้เศษนะครับสติกเกอร์ master ลิซาดอนครบ200ก็มาแลกได้เลยเล่นแค่100ชั้นแรกนะ อาวุธที่ใส่นะครับบวก6เป็นเขี้ยวมังกรโอเคครับแต่ว่าจะบอกว่าบวก6น้อยไปหน่อย ก็อย่างน้อยสักบวก8แล้วกันก่อนจะเลเวล70ต้องมีอาวุธบวก8สักชิ้นอ่ะ ส่วนกล่องข้างในเป็นกล่องสีแดงบวก6โอเคนะครับถ้าในอนาคตเราทำบวก7บวก8เราก็ต้องทำกล่องบวก7บวก8ด้วยนะ นิสัยเปลี่ยนเป็นโบราณนะครับแล้วก็ status นี่ ไม่มีใบแม็กเลยครับ0นะฮะอันนี้ถือว่าพลังเบ็ดเลยไม่มีอะไรเพิ่มเติม สิ่งแรกที่คุณจะต้องทำก็คือคุณต้องล้างสายฟ้าให้ได้ก่อนนะครับอย่างน้อยนะฮะสายฟ้าที่คุณจะต้องล้างให้ติดก็คือ speed นะฮะแล้วคุณก็ไป max ยัด speed อย่างเดียวเลยเพราะว่าต้นเกมเนี่ยความเร็วสำคัญมากๆในการผ่านด่านหรือแม้กระทั่ง PVP จัด arena ตี arena เนี่ยความเร็วค่อนข้างได้เปรียบนะตรงนี้ คุณสมบัตินะครับยังเป็นกรอบสีม่วงสีฟ้าอยู่เลยอ่ะ คุณจะต้องรีให้เป็นสีม่วงนะครับ ก็นะครับให้ใส่เป็นดาโคนิตนะครับ ถ้าอยากจะกันแช่แข็งยูโนวาให้ใส่ตรงนี้นะครับ Body Information จะไม่โดนแช่แข็งนะ แต่ต้องทำให้เป็นกรอบสีม่วงนะครับจะได้พลังมากที่สุดมันจะเป็นเขียวฟ้าม่วงอ่ะ สีฟ้าคือตรงกลางเนาะสีม่วงจะได้พลังมากกว่า หัวใจอัพให้เต็มนะครับ68ต้อง68 skill โอ้โหนี่หนักเลยครับ skill ไม่อัพเลยนะ โอ้โห ประเด็นคืออะไรรู้ไหมเท่าที่ผมเห็นก็คือ skill ของโปเกมอนยังไม่อัพเลยครับมันก็หายสินะครับคือถึงแม้มันจะไม่ได้พลังอะไรเยอะมากมายแต่ว่าเวลามันออก skill มันจะเห็นผลนะฮะเนี่ยอัปเกรดเข้าไปเลยนะครับโอ้โหนี่หายไปเยอะมากอ่ะดูดิ ทำไมต้องเลือกอัพด้วยเนาะไม่เข้าใจนะจริงๆมันควรจะอัพทุกอันแหละดูดิ โอ้โหนี่แหว่งๆนะครับนี่คือ3ตัวหลักนะครับแหว่งๆเลย ตรงนี้คือจุดหนึ่งที่ต้องปรับแก้นะอัพให้เต็มครับ skill ลึกลับโอเค skill ลับเนี่ยใส่เข้าไปเนี่ยโอเคความถูกต้องของเขาก็คือเขาใส่เลเวล1ใส่เข้าไปก่อนให้ถูกต้องนะครับเพื่อที่จะเปิดช่องเสร็จปุ๊บเนี่ยให้คุณใส่เลเวล3เลเวล3เข้าไปก่อนเดี๋ยวผมใส่ให้ดูนะให้ใส่เข้าไปนะครับ ทำแบบนี้นะผมทำให้ดูตัวหนึ่งนะครับแล้วคุณก็ไปทำต่อ เนี่ยใส่เลเวล3เข้าไปเลย เลเวล2ไม่ต้องใส่แล้วนะครับเลเวล3เท่านั้น เดี๋ยวผมใส่ให้ดูคร่าวๆผมทำให้ดูตัวหนึ่งนะฮะอันนี้คือวิธีที่ใส่ list skill ที่ถูกต้องนะครับ ยังไม่ต้องสนใจว่าเป็นธาตุอะไรครับใส่ไปก่อน อย่างน้อยให้ได้สัก6ใน8ให้เลเวล3เข้าไป6ถึง8ก่อน เนี่ย6ถึง8แค่นี้ก็น่าจะโอเคแล้วเสร็จปุ๊บให้เราทยอยใส่เลเวล4เข้าไป เอาเริ่มกันที่ speed up ก่อนใส่ปุ๊บป้างเข้าไปแล้วเราก็ล็อก1อัน โอเคไหม มีโล่มาตาไหมอ่ะถ้ามีโล่มาตาแจ่มเลยนะครับ ใส่โล่มาตาไป แล้วเปลี่ยนจากการล็อกมาใส่โล่มาตาแทนอย่างนี้ที่เหลือคุณก็โซโล่ใส่ยาวๆเลยเลเวล4ล้วนๆนะครับเนี่ยแค่นี้พลังคุณก็ขึ้นแล้ว เห็นไหมง่ายๆนะครับ เนี่ยอัดเข้าไปง่ายๆเลย เลเวล4เนี่ยช่วยคุณได้นะผมบอกกันเลย เนี่ยดูดิอัดเข้าไป เพิ่มโกรธก็มีนะครับแต่ว่าเพิ่มโกรธยังไม่ต้องใส่ไว้ก่อนเพิ่มโกรธเอาไว้ใส่ตัวแรกกว่านี้ เนี่ยผมก็จะใส่ไล่ใส่ไปเรื่อย เนี่ยพยายาม จริงๆแค่นี้ก็ถือว่าโอเคนะครับแต่ถ้าจะใส่เพิ่มก็ได้ เนี่ยเราก็ใส่ไปประมาณนี้นี่ถือว่าดีแล้วนะครับมีเลเวล4 6ใน8นะ6ใน8นี่ถือว่าแจ่มแล้วเนี่ยพลังขึ้นมาตั้ง 500,000 เนี่ยวิธีใส่แบบนี้นะฮะ โอเคถัดไปก็เครื่องประดับเครื่องประดับก็ใส่เป็นสีม่วงไปก่อนได้นะครับแต่ถ้าคุณอยากจะใส่เป็นประดับเซตก็ใส่ได้นะครับก็ใส่เป็นสกายฟิกไป3ชิ้น นะครับหรือใส่เป็น supreme เลยก็ได้นะครับ ตีบวก25นะเพราะว่าทำ master ได้ต่อให้สมมติคุณปั้นลิซาดอนเก่งแล้วแต่คุณอยากจะเปลี่ยนตัวก็เปลี่ยนได้ครับเรามีระบบการถ่ายทอดพลังกันนะครับเพราะนั้นไม่ต้องไปเสียดายของอัดเข้าไปได้เลยต่อมาครับพระเอกเราอีกตัวหนึ่งคือกราดอนตัวนี้เป็นตัว buff ธาตุไฟนะสามารถทำให้ลิซาดอนตีแรงแล้วก็ถึกขึ้นแล้วก็ถ้ามี combo กับโฮโอนี่คือว่าแจ่มมากเลย อาวุธผิดนะครับอาวุธกราดอนไม่ได้ใส่สร้อยหยดน้ำนะครับกราดอนเนี่ยเขาจะใส่ ท่อนไม้นะครับให้ใส่ท่อนไม้นะแล้วกล่องข้างในเนี่ยก็เป็นกล่องสีน้ำเงินนะครับ โอเคแล้วใส่ท่อนไม้นะ ถัดไปครับสายฟ้าไม่มีครับเหมือนเดิมต้องล้างนะต้องล้างให้ติดนะครับแล้วยัดใบแม็ก นิสัยให้เป็นยึดติดนะครับ แล้วก็คุณสมบัติให้เป็น Focus Light นะฮะให้เป็นตัวนี้ให้เปลี่ยนนะครับ แล้วก็ skill เหมือนกันอารมณ์เดียวกันเลย ดู skill ลับครับนี่ skill ลับนี่ทำเหมือนกันนะ ให้ยัดเลยครับนี่ตัวหลักโอ้โหนี่ผมดันให้เลยนะเนี่ย เอาไปทำเองดีกว่าเนาะไปทำเองนะครับตอนนี้พลังขึ้นมาเท่าไหร่ละเนี่ยพลังขึ้นมา1.3 ล้านแล้ว ผม up ขึ้นมาได้มาเป็นแสนอะนะครับ คือเอาง่ายๆเลยพลังของ ID เนี่ยจะต้องประมาณ1.8 ล้านไปทำต่ออีก500,000แล้วกัน ก็หนึ่งในนั้นก็คือ skill ลึกลับเมื่อสักครู่แหละไปทำต่อแล้วกันถ้าเกิดทำเดี๋ยวจะหมดเวลาให้เจ้าของ ID เขาไปลองทำดู ประดับนะครับก็เหมือนกันประดับนี่ใส่ถ้าจะใส่สีทองก็ใส่เป็นไทเทเนียมนะครับเป็นเซตไทเทเนียม ตีบวก25ได้เลยนะครับตัวนี้ ส่วนเจ้าตัวนี้เล่นได้ชั่วคราวนะเพราะว่าเขาไม่มี damage แต่เขามี skill แช่แข็งป่วนแล้วก็ทำให้ศัตรูพลังลดได้ ก็ใส่สร้อยหยดน้ำถูกต้องนะครับ skill ก็เนี่ยครับล้างได้นะครับแล้วค่อยไปถ่ายโอนให้กับตัวใหม่นะครับนิสัย ให้เป็น นิสัยให้เป็นตัวนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูนิสัยของอโลล่าคิวคอนให้เป็นขี้ขลาดนะครับไปเปลี่ยนเป็นขี้ขลาด แล้วก็ skill ลึกลับของตัวนี้ให้เป็น speed up นะครับสีม่วง โอเคเนาะ skill เหมือนกันนะครับดี skill ก็เหมือนกันนะครับ เครื่องประดับนะฮะก็ใส่เป็นสกายฟลิกก็ได้นะครับ หรือจะเป็นประดับสีม่วงหมดเลยก็ได้ อันนี้คือประดับมันแหว่งไงใส่มั่งไม่ใส่มั่งใส่มั่งไม่ใส่มั่งอัพมั่งไม่อัพมั่งมันก็เลยหายไปตรงนี้เยอะมากนะฮะตีบวกก็น้อยนะครับ ตัวหลักจริงๆตัวหลักอะเลเวลปามาถึงจะ70แล้วเนี่ยมันจะต้องประมาณบวก15ขึ้นไปทุกตัวนะครับ โอเคนี่คือโปเกมอนที่ต้องอัพต่อมาเราดูพลังที่จะต้องอัพกันบ้างส่วนอื่นนะครับก็เริ่มกันจากที่จุดที่ได้พลังเห็นเลยนะก็คือ skill ตรงนี้ คราวนี้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่ผมเห็นนะครับ คาดว่าน่าจะไม่ทันการก็คือ skill ยิมเนี่ย โดยมาตรฐานแล้วนะครับเลเวล70จะต้องปลดครบ8ยิมแล้วตอนนี้มันเหลืออีก3ยิมยังไม่ปลดเพราะนั้นผมคิดว่าไม่น่าทันนะครับแต่ไม่เป็นไรก็ไปปรับเอานะครับเอาง่ายๆเลยเลเวล70นะฮะอันนี้จำให้ดีนะครับเลเวล70เนี่ย ต้องปลดยิมครบ8ยิมนะฮะ เลเวล75จะต้องอัพเลเวลยิมได้50ทุกยิม ส่วนเลเวล80นะฮะจะต้องล้าง skill สีทองให้ได้ทุกยิม มีแค่นี้ครับ gap ช่องว่าง10เลเวลต้องสมบูรณ์สีทองทั้งหมดถึงจะให้พลังเยอะที่สุดนะสายฟรีทำได้ด้วย V0 ก็ทำได้ผมทำมาแล้ว เส้นทางเทรนเนอร์ตรงนี้อัปเกรดเป็นสีทองให้หมดนะครับล้างให้เป็นสีทองให้หมดแค่นี้เอง ดาวปรารถนาครับ ผมจะบอกว่าดาวปรารถนานะครับแค่อัพนะครับเลเวล3เลเวล4เลเวล5ปลดล็อกไว้เลยแต่ด้านในที่คุณควรจะใส่นะครับ ถ้า เลเวลยังไม่ถึง80นะฮะใส่แค่สีเขียวพอครับ สีเขียวจะได้มากกว่าสีน้ำเงินนะครับ แค่นี้เองสีเขียวบวก7จะได้มากกว่าสีน้ำเงินนะผมบอกแค่นี้เลยไปลองทำดูได้ นะครับแล้วก็ดาวปรารถนาก็ใส่ให้มันตรงสายแค่นี้เองนะครับ ไอ้ส่วนที่มันล็อกอยู่นะส่วนที่มันล็อกอยู่เนี่ย ก็ไปจับลูเกียมานะครับแล้วก็เล่นด่านลูเกียบ้าคลั่งไปแลก ตัว ลูคาริโอมาแล้วก็ไปเล่นด่านนักรบออร่าก็จะปลดล็อก2แท่นนี้ได้นะครับ คราวนี้เนี่ยนะครับสิ่งหนึ่งที่จะทำให้คุณ boost พลังได้ มากขึ้นนะครับตอนคุณเลเวล70โอเคแน่นอน68คุณอาจจะยังน้อยแต่เมื่อคุณถึง70คุณต้องมีพลังมากกว่านี้นะครับยังไงก็ได้ให้จบที่เลเวล70แล้วคุณมี2ล้านนะฮะตอนนี้คุณขาดพลังอยู่ประมาณ 700,000 นะครับ ถามว่า 700,000 ได้จากไหนก็ได้จากที่ผมอธิบายไปเมื่อสักครู่แหละอาจจะได้ไม่เยอะนะครับคราวนี้เนี่ย มันจะมีกิจพวกถุงรางวัลนะครับมันจะมีพวกปั๊มแซดมาขายแนะนำให้ซื้อเก็บไว้นะครับเดี๋ยวผมขอดูก่อนว่ามีเก็บไว้บ้างไหม มีอยู่700 700นี่ถือว่าน้อยนะ คือผมจะบอกว่า ก่อนที่คุณจะวิ่งมาถึงเลเวล70เนี่ยคุณจะต้องมีประมาณ 10,000 เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะต้องซื้อตุนไว้ทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนเดือนละ 4-5 พันซื้อไว้ซื้อไว้ซื้อไว้มันแค่ 4,800 เพชรเองนะครับคุณซื้อได้ตั้ง 6,000 ชิ้นอะซื้อสัก2รอบ 12,000 นะฮะคุณมี 10,000 นะแล้วพอเลเวล70เนี่ยมันปลดล็อกสร้อยข้อมือ Z คุณกดอัปเกรดได้เลยนะครับจะได้อยู่ที่ประมาณ 250,000 ถึง 300,000 พลังนะ เพราะนั้นเนี่ยพอคุณเลเวล70ปุ๊บเนี่ยคุณจะมีพลังเพิ่มตรงนี้ขึ้นมาประมาณ 300,000 ได้เลยกลายเป็น1.6 ล้านได้เลยอะไรประมาณเนี้ยคือมันก็เกือบแตะ2ล้านแล้วก็ไปอัพดูวิธีอื่นๆมันก็เกือบ2ล้านได้เหมือนกันเพราะนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่มันจะไม่ได้ก็คือนี่แหละตรงปั๊ม Z คุณมีแค่700 700เนี่ยไม่สามารถที่จะอัพได้700อย่างมากก็แค่ขึ้นมา 2-3 หมื่นนะครับไม่ถึงแสนด้วยซ้ำเพราะนั้นเนี่ย แล้วในระหว่างที่เลเวล69ถึง70เนี่ยถ้ามีปั๊ม Z มาขายให้ซื้อให้หมดนะครับทำไงก็ได้ให้มีแตะหมื่นให้มากที่สุดอันนี้คือแนะนำนะแล้วก็จุดหนึ่งที่สามารถทำได้เลยก็คือ เนี่ยครับ Union นะครับ Union เนี่ยแนะนำนะครับ ตอนนี้ Union เขาแก้แล้วนะครับเขาแก้ bug เรื่องรับของแล้วนะให้เราบริจาคตรงนี้ไปนะครับนี่ตรงนี้ครับถ้าคุณอยากจะพลังขึ้นไวๆก่อน70เนาะให้คุณเสียสละเพชรนิดนึงนะฮะก็ ในการกดนะครับให้คุณใช้เพชร 10,000 ตอนที่มีกิจกรรมใช้เพชรที่คุ้มค่าที่สุดเช่นกิจกรรมดิส skill กิจกรรมกล่อง skill ให้เรามาใช้เพชรตรงนี้ 10,000 นะครับ คุณจะได้มงกุฎประมาณเกือบ 2,000 อ่ะประมาณ 1,600 ชิ้นแล้วคุณก็อัพตรงนี้ให้หมดเลยในหลักในการอัพนะครับไม่ยากครับถ้าคุณอยากพลังขึ้นเยอะๆคุณอัพแค่ตรงนี้พอ HP 2 อันนี้ 30 พลังคุณก็จะขึ้น 2 ล้านแล้วง่ายๆ 2 จุดง่ายๆเลยปั๊ม Z กับ Union นะครับแค่นี้เองนะฮะไม่มีอะไร นะครับที่เหลือแค่โคตรชิลอะเล่นแค่นี้อย่างชิลนะครับง่ายๆนะฮะตรงนี้มีเรื่องการปรับทีมการอัปเกรดโปเกมอนเล็กน้อยแล้วก็หลักๆคือ skill เนี่ยหายไปเยอะนะครับตรงนี้ก็ปรับแก้ได้แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือสมุดโปเกเด็กเรานะฮะสามารถ support โปเกเด็กได้โดยการหาโปเกมอนมาเปลี่ยนร่างนะครับอันนี้จะได้พลังแฝงพลังแฝงก็หมายถึงพลังที่มันเพิ่มถาวรนะฮะให้กับโปเกมอนทั้งหมดในทีมเรานะครับซึ่งตัวหลักของเรา3ตัวก็ได้ด้วย อย่างเช่นถ้าเราจับฟูจิกิดาเนะมา ได้โจมตีกายภาพ 0.2 ใช่ไหมเปลี่ยนเป็นโซได้ 0.3 เปลี่ยนเป็นบานาได้ 0.5 รวมกันแล้วเนี่ยคุณก็ได้ 1% นะครับแล้วถ้าเกิดคุณจับมาหลายๆตัวคุณเอามาเปลี่ยนร่างคุณได้พลังเยอะมากนะตรงนี้นี่ก็เป็นจุดหนึ่งที่ได้พลังเยอะมากเพราะนั้นเนี่ยอย่างแรกเลยที่คุณต้องทำเลยก่อนแล้วจะ10ก็คือคุณต้องไปซื้อปั๊ม Z มาก่อน ปั๊ม Z ช่วยคุณได้นะครับผมบอกเลยว่าตอนนี้พลังคุณหายไป 700,000 เลย อ่ะถ้านับจาก68คือหายไป 500,000 นะมันจะต้องประมาณ 1.8 ล้านแต่ถ้าคุณเลเวล70เมื่อไหร่คุณจะต้อง2ล้านเมื่อนั้นมันจะตีมาแล้ว 700,000 นั่นเอง พอพลังคุณเพิ่มขึ้นมาคุณก็สามารถที่จะไปตี arena ได้นะครับแบบสบายๆเลยผมบอกแค่นี้เลยแล้วถ้าเกิดคุณมีโฮโอเข้ามาในทีมนะมันจะเล่นง่ายกว่านี้เยอะเลยนะครับก็ลองพิจารณาแล้วก็ปรับแก้ไปในจุดละกันนะฮะสงสัยก็กลับมาสอบถามมาได้นะครับอย่าลืมนะฮะไป อัพ diff skill ก่อนนะครับอันนี้ค่อนข้างบอดของมีเยอะนะของมีเยอะนะครับแต่ว่ายังไม่อัพเลยนะก็อันนี้สำคัญมากๆอันนี้ความสามารถส่วนตัวของโปเกมอนล้วนๆนะอย่างเงี้ยเลเวลก็ไม่ได้อัพนะฮะอย่างเงี้ยอัพหน่อยนะ เนี่ยอัพหน่อยผมอัพให้มา ประมาณนี้ โอเคก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะฮะสำหรับคลิปในวันนี้ครับก็ถ้าท่านชอบคลิปนี้รบกวนทุกคนฝากกดไลค์นะฮะกดแชร์กด Subscribe ช่อง Plern Zone ด้วยกันแล้วเราพบกันใหม่นะฮะในคลิปหน้าสวัสดีครับ